สวัสดีนะครับ นี่ก็ห่างหายกันมานานแล้วนะครับ วันนี้จะมีการนำเสนอนะครับว่า ไอตัวที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ก็จริงๆแล้วมันคือแขนกลนะครับที่ มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับเขามอบมาให้ผมมาช่วยปรับแก้ในส่วนของโปรแกรม ผมก็เลยอยากที่จะนำเสนอนะครับว่าเราจะปรับแก้ยังไงโดยนะครับ หลังจากนี้ผมจะเริ่มตั้งแต่เบสิกเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่การเริ่มสร้างเลยนะครับ ว่าจะเริ่มสร้างยังไงแล้ว เราจะทำได้อย่างไร แต่ส่วนตรงนี้นะครับ บริเวณที่เป็นพวกพลาสติกพวกนี้นะครับ ผมไม่ได้ทำเองก็จะเป็นในส่วนของอาจารย์ทยาวีนะครับ แกจะเป็นคนทำก็จะเป็นในส่วนของการใช้ 3D Print นะครับ ก็เดี๋ยวในส่วนนั้นเดี๋ยวจะแนะนำต่อไปในคราวหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไอ้ตัวเครื่องนี้มันทำงานยังไงนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะค่อยผ่ามันทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ แล้วจะแนะนำทีละชิ้นว่าเราจะสร้างจากมอเตอร์เฉยๆเนี่ยให้กลายเป็นแขนกลได้อย่างไร โดยตัวแขนกลตัวนี้นะครับ มันจะมีการทำงาน 4 Channel นะครับ Channel แรกนะครับ ก็จะเป็นตัว grip นะครับ หรือตัวปากหนีบนะครับ ลักษณะก็จะเป็นในลักษณะดังนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Channel ที่2นะครับ จะเป็นในส่วนของการปรับนะครับ ถ้าเทียบไปกับมนุษย์เราก็จะเป็นในลักษณะของข้อมือนะครับ ปรับก้มเงยนะครับ แล้วในส่วนของ Channel ที่3นะครับ ก็จะปรับในส่วนของ ก้ม หรือเงยแขนนะครับ เปรียบเทียบได้กับตำแหน่งข้อศอกนะครับ แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายนะครับ นี่ก็คือเป็นในส่วนของถ้าเทียบกับแขนมนุษย์ก็คือหัวไหล่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในลักษณะของการใช้งานจริงก็คือจะเป็นลักษณะของการจับชิ้นงานนะครับมาวาง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวแขนกลตัวนี้นะครับ มันสามารถ นำมาทำในส่วนของการจับชิ้นงานได้นะครับ หมายถึงว่าเราสามารถสอนให้มันทำงานจับชิ้นงานจากตำแหน่งหนึ่งไปยังตำแหน่งหนึ่งได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อไปนะครับว่ามันจะมีวิธีการโปรแกรมอย่างไรนะครับ ซึ่งในลักษณะของตัวอุปกรณ์ก็จะมีลักษณะคร่าวๆดังนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของการควบคุมนะครับ control โดยในลักษณะของตัวอุปกรณ์ควบคุมหรือว่า control เนี่ยนะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นในลักษณะของตัว VR นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้มันมาจากงานที่เป็นในลักษณะของ งานต่างชาติเขาทำนะครับ แล้วเขา สามารถโปรแกรมหรือเลียนแบบนะครับ แต่จุดประสงค์ของงานตัวนี้ที่สร้างขึ้นมาเพื่อจะนำมาสอนในส่วนของนักศึกษานะครับ ผู้รู้ที่ต้องการทราบว่าแขนกลทำงานยังไง สามารถโปรแกรมได้อย่างไร แต่ผมจะเจาะลึกยิ่งกว่านั้นก็คือผมจะลงไปถึงขั้นในส่วนของการเขียนโปรแกรมนะครับ โดยตัวอุปกรณ์ชิ้นงานชิ้นนี้เนี่ยนะครับ มันถูกสร้างโดยตัว Arduino นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถ เขียนโปรแกรมควบคุมการทำงานมันได้หมดนะครับ ว่าเราจะต้องการให้มันทำงานอย่างไรนะครับ ก็น่าจะเป็น part ถัดไปนะครับ ที่เราจะมาลองทดสอบการทำงานนะครับ โดย จะเป็นการทำงานแต่ละส่วนว่าเราจะเริ่มอย่างไรนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ ที่ผมได้ลองโปรแกรมไว้นะครับ ว่าให้ลองจับชิ้นงานนะครับ จากตำแหน่งหนึ่งไปวางไว้อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ปล่อย ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เราสามารถโปรแกรมให้มันทำวนลูปได้นะครับ แต่ว่าในลักษณะที่ผมโปรแกรมนี้ยังโปรแกรมไม่ถูกต้องสักทีเดียวนะครับ ก็คือจริงๆต้องจับชิ้นงานจากตำแหน่งหนึ่งไปวางอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ ก็ ภาพรวมของตัวงานก็น่าจะประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้นะครับเราจะค่อยมาศึกษากันทีละส่วนทีละตัวว่ามัน control ใช้งานได้อย่างไรนะครับ ก็จะมีคร่าวๆดังนี้นะครับ